เรา มีชีวิต เพื่ออะไร หลายคน อยากจะรู้คำตอบว่าเรามีชีวิตเพื่ออะไรตามแนว คำสอนทางพระพุทธศาสนา เรามีชีวิตเพื่อ สิ่งเดียวเท่านั้นก็คือเพื่อทำให้แจ้ง นิพพาน ซึ่ง นิพพานเนี่ยพระพุทธเจ้ากล่าวว่าเป็นบรมสุข พุทธะทั้งหลายกล่าว นิพพานว่าเป็นบรมธรรม นิพพานังปรมังสุขัง นิพพานเป็นบรมสุข ฉะนั้นชีวิตเกิดมาเนี่ยเพื่อทำให้แจ้งนิพพาน แต่ก่อนจะทำให้แจ้งนิพพานได้นะมันก็ต้องทำ อริยมรรคสี่อริยผลสี่ให้เกิดขึ้นก่อน คือโสดาปัตติมรรคโสดาปัตติผลสกิทาคามิมรรคสกิทาคามิผลอนาคามิมรรคอนาคามิผลและ อรหัตตมรรคอรหัตผลสุดท้ายแล้วก็คือ เมื่อสิ้นอาสวะกิเลส ญาณที่ทำอาสวะกิเลสสิ้นไปแล้วก็ต้องนิพพาน นิพพานคือสภาวะที่จิต หลุดจากการเวียนว่ายตายเกิด หมดการเวียนว่ายตายเกิดแล้ว บท การเวียนว่ายตายเกิดในวัฏฏะทั้งสาม คือ กรรมกิเลสวิบากหมดแล้วในสังสารวัฏเนี่ยหมดแล้ว สังสารวัฏเนี่ยเขาเรียกว่ามีเบื้องต้นและที่สุดอันบุคคลไปตามอยู่รู้ไม่ได้แล้วไอ้เนี่ยเราไม่ต้องเดินไปแล้ว เพราะว่าสังสารวัฏที่ยาวไกลที่เราเดินมานานแสนนานเนี่ยมันหมดแล้ว ดังนั้นก็คือชีวิตเราเป็นอยู่เพื่ออะไรก็จะได้ตอบได้ว่า ชีวิตเนี่ยเป็นอยู่เพื่อ ทำ อริยมรรคอริยผลและทำนิพพานเนี่ย ให้แจ้ง ซึ่งตรงนี้แหละก็คือคำตอบว่าหลายๆคนเกิดมามันยังไม่ชีวิตมันเกิดมาเพื่ออะไรเนาะ เพราะว่ากิจต่างๆเนี่ยทำแล้วเนี่ยมันเสร็จแล้วมันก็ต้องทำอีก แต่กิจในตรงเนี้ยมันเป็นกิจที่ทำแล้วไม่ต้องทำอีกหมดแล้วหมดกิจที่จะต้องทำต่อไป การกระทำก็เป็นเพียงกิริยาเท่านั้น ทำเพื่ออะไรที่เป็นเพียงกิริยาก็ ก็ ในการที่ว่า เรา ไปทำ ดังการใช้ชีวิตเนี่ย มันก็คือ อยู่ในสมมุติ โลกหรือว่าสมมติสัจจะแต่เรา ไม่ได้หลงไปยึดติดในสัจจานั้น เรียกว่าชีวิตที่ อยู่ตรงเนี้ยก็เหมือนชีวิตที่คน ที่ ทำงานเสร็จแล้วก็รอรับค่าจ้างแล้วก็จะเพื่อจะไป ก็คือร่างกายตัวเนี้ยก็รอ หมดอายุขัยก็ ก็จะดับไปเหมือนกับแสงเทียนที่ดับไป ในอากาศฉะนั้น นี่แหละชีวิตมันเป็นอย่างนี้ คือสิ่งที่ จะตอบ ได้ว่าเราทั้งหลายมีชีวิตเกิดมาเพื่ออะไร ถ้า เราดำรงชีวิตอยู่แล้ว มันยังไม่ใช่นะที่เราดำรงอยู่เนี่ย มันต้องมีชีวิตที่ดีกว่านี้ มันยังไม่ใช่สิ่งที่เราแสวงหานะ ก็ตรงนี้แหละ สิ่งที่พระพุทธเจ้าทรงประกาศพระพุทธศาสนามาก็เพื่อ ให้คนทั้งหลายนั้นหยุดการเกิดไม่ใช่ เป็นไปเพื่อการเวียนว่ายตายเกิด สุคติโลกสวรรค์นั้นมันเป็นประโยชน์ ในภพหน้า ส่วนประโยชน์อย่างยิ่งคือนิพพานนี่แหละที่พระองค์ทรงสอน